Fan Story ขอเสนอ ชายผู้อาภัพในฟุตบอลระดับเมเจอร์ มาร์โก รอยส์ ถ้าหากจะพูดถึงนักเตะที่โคตรซวยแห่งปี ต้องยกให้มาร์โก รอยส์แนวรุกทีมชาติเยอรมัน ซึ่งเจ้าตัวมักจะไม่ถูกโฉลกกับทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์ในนามทีมชาติ ทั้งฟุตบอลยูโรและฟุตบอลโลก เจ้าตัวขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บที่มีเข้ามารบกวนอยู่ตลอด ล่าสุดในแมตช์ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับชาลเก้ 04 ซึ่งในเกมดังกล่าวก็เกิดสิ่งที่โชคร้ายขึ้นอีกครั้ง กับชายผู้เป็นทุกอย่างของเสือเหลืองอย่างมาร์โก รอยส์ที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้า ทำเอาเจ้าตัวถึงกับต้องเอามือกุมใบหน้าด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับหลั่งน้ำตาออกมา ก่อนถูกเปหามออกจากสนาม ซึ่งตอนนี้หลายฝ่ายก็เป็นกังวลว่าเขาจะบาดเจ็บจนต้องพัก 3-4 สัปดาห์ จะเรียกความฟิตทันหรือไม่ หรืออาจจะชวดไปลุยฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ที่เหลือเวลาไม่ถึง 2 เดือน สำหรับมาร์โก รอยส์ในวัย 33 ปี ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่มักจะถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานในช่วงเวลาสำคัญสำคัญอยู่เสมอ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2014 รอยส์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และยังเป็นหนึ่งในตัวหลักของทีมชาติเยอรมัน แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เขาได้รับบาดเจ็บข้อเท้าในระหว่างเกมกระชับมิตรที่เยอรมันพบกับอาร์เมเนีย ทำให้เจ้าตัวพลาดไปฟุตบอลโลกที่บราซิล ปี 2016 รอยส์ก็ชวดไปช่วยทีมชาติอีกครั้งในศึกยูโรที่ประเทศฝรั่งเศส เนื่องจากได้รับบาดเจ็บที่โคนขาหนีบ ต่อมาในปี 2018 รอยส์ได้ไปเล่นให้กับทีมชาติครั้งแรก และเป็นครั้งเดียวของเขา แต่ก็ยังไม่วายเกิดเรื่องที่น่าผิดหวังอย่างมาก เพราะทัพอินทรีเหล็กตกรอบแรกไปในศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศรัสเซีย และในปี 2020 เขาได้แสดงความประสงค์ต้องการพักฟื้นร่างกาย ทำให้ไม่มีชื่อในฟุตบอลยูโรในปีนั้น ปัจจุบันมาร์โก รอยส์ติดทีมชาติเยอรมันไปแล้ว 48 นัด ยิงได้ 15 ประตู ต้องมาดูกันว่าสถิติของเจ้าตัวจะหยุดลงเพียงเท่านี้ เพราะฝันร้ายที่จะตามมาหลอกหลอนเขา หรือยังพอมีหวังที่จะช่วยทัพอินทรีเหล็ก เพื่อเติมเต็มความฝันในการไปเล่นฟุตบอลโลกอีกครั้ง ซึ่งอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเจ้าตัวก็เป็นได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ และรอติดตาม Fan Story ในคลิปถัดไป ห้ามพลาดนะครับ